อยู่ไหนอยู่ไหน สอง อยู่กับเพื่อนปะ
อยู่กับเพื่อนพี่
お前はもう死んでいる。何？
โอเคครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KAKALOT นะครับผมวันนี้ เราก็มาอยู่ในเกมกันอีกเช่นเคยนะครับผมเกมอะไรล่ะ Free Fire ไงอืม นะครับผมวันนี้นะผมพี่จะพาน้องๆมาดูนะผมวันนี้เราจะแต่งตัวเป็นแรปเปอร์กันนะครับผม พอดีเลยนะครับผมมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะผมสำหรับทางด้านของ Free Fire นะเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้สักครู่นะครับ กิจกรรมใหม่นั่นคืออะไรนะครับผมเรามาดูคำว่าใหม่กันนะครับผมนั่นก็คือนี่เลยครับ ผ้าโพกหัวยังโอมนะผม อะไรนิยามให้เขาเป็นยังโอมนะครับ เดี๋ยวนี้อะไรที่โพกหัวเป็นยังโอมหมดเลยนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งตัวลองแต่งตัวแบบสไตล์ยังโอมดูว่าชุดในคลังจะพอแต่งตัวเป็นยังโอมได้หรือเปล่าแต่แว่นดำนี่หายากมากนะผมวันนี้เราจะแต่งตัวเป็นยังโอมไปเล่นเกมกันนะครับผม ชิ้นนี้น่าจะอยู่ประมาณราคาเท่าไหร่ไม่รู้ว่ามี มีคนมือบอลมากดซื้อไว้อะครับแล้วบอกให้พี่มันรีวิวครับน้องๆอืมไป เดี๋ยวเราไปแต่งตัวเป็นยังโอมกันนะหน่อยเอา ลืมไปว่านี่เนาะ มันอยู่น่าจะอยู่ในส่วนของหมวกนะครับอ๋อต้องเปลี่ยนเป็นตัวละครผู้ชายด้วยเนาะ เดี๋ยวจะไม่เหมือนยังโอมนะผม ยังโอมต้องประมาณไหน เราเอาฮายาโตะไปแล้วกันนะครับผม แล้วก็ เอานี่ออก เปรบเปรบเปรบ เอาฮายาโตะไปแต่ว่าใช้ นี่แทนนะผม ไป เรามาเริ่มการแต่งตัวเป็นยังโอม <laughs> อะไรคือยังโอมใช่ไหม ไหนนะ ไม่รู้ซ่อนหมวกหรือเปล่านะเดี๋ยวดูว่าซ่อนหมวกไว้แล้วกันเนาะ เจ้านี่อ๋อซ่อนหมวกนะครับผมโอเคอยู่นะ เราไปหาแว่นตากัน นี่เนี่ยแว่นดำแว่นดำโอ้ยใหญ่จังอะ แว่นใหญ่มากเลย <laughs> มันจะเหมือนยังโอมปะเนี่ย นี่แล้วมีรอยสักด้วยนะมีรอยสัก อันไหนจะเท่กัน อันนี้ดีกว่าเนาะอันนี้ อันนี้มันใหญ่ไปอะเนาะ แต่ยังโอมต้องเป็นเอ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละ โอเค แล้วแต่งตัวแบบ เขาจะชอบใส่ชุดแบบไหนนะ เอาเป็นประมาณนี้แหละ เห็นไหมเห็นไหม นี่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  มา เดี๋ยวเราจะแต่งตัวประมาณนี้นะผม พอดีเสื้อสีม่วงหาไม่เจอนะผมก็อันนี้ก็คล้ายๆกันอยู่นะครับผม ไป เสื้อเสื้อน่าจะได้ตัวนี้เลยเนาะ เราไม่มีสีม่วงเราใช้สีนี้แทนนะครับผมแล้วก็ <coughs> กางเกงเมื่อกี้เป็นกางเกงดำนะครับผม เดี๋ยวดูซิว่าดำอันไหนสวยกว่า นี่นี่นี่ ดำนี่ดำนี่ดำนี่ รองเท้า รองเท้าต้องเป็นแบบ ของดีๆนะครับผม นี่ รองเท้าต้องประมาณนี้นะผม อารมณ์เหมือนแบบ <coughs> คู่แพงๆคู่ละ ห้าหกหมื่นอะไรเงี้ย <laughs> นี่นี่ยังโอมยังโอมนางยังโอมในสไตล์พี่นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะแต่งชุดนี้ไปเล่นกันนะผม <coughs> เป็นไงครับผมยังโอมสไตล์พี่ <laughs> มีท่าเต้นไหม นี่นี่ยังโอมจะต้องวันนี้ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมสักหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเล่นในโหมด สี่ วี สี่ แล้วกันนะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับผมไป เออพี่เทพเปลี่ยนกันไหมผมอยากเล่น Desert อะ
เอามาดิ
ใน Desert ผมไม่ได้ใน Desert พี่ไม่ drop
เอาทิ้งไปแล้วเอานี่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 โอ้ย
ยังอยู่ที่มือน่ะ ทิ้งไปแล้วด้วยนะ อยู่ที่มือบอกทิ้งไปแล้ว
<laughs>
ปัดโท
ขอโทษได้ปะล่ะ
เราเป็นคนจ้างซี่
เฮ้ยมันอยู่มันมันอ้อมมานี่มันอ้อมมานี่
เดี๋ยวผมตามพี่จ๋าไป
ตอนมาใส่ละแม่สาวน้อย
โอ้สามนัดล่วง
First blood.
แล้วอ่ะอีเถอะ เฮ้ยเพื่อน ไปทำเพื่อนเรา เราจะไม่ให้อภัย
มันอยู่ไหนอ่ะ อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ข้างในบ้าน เพื่อนเราเราจะไม่ให้อภัยนาย ทำเพื่อนเราเราจะไม่ให้อภัย
ตัวสุดท้าย
Desert อีกกระบอกหนึ่งอยู่ที่ศพข้างนอกพี่เต้
ที่ถืออยู่เนี่ยที่เสร็จ
เธออยู่ที่ไหนนะ
ออกมาเถอะที่รักที่บ้านให้อภัยแล้ว
<laughs>
เฮ้ยที่ไหน
เป็นไป
ปกติพี่เทพพูดที่รักกับผู้หญิงทุกคนป่ะครับ
ไม่พี่ไม่ใช่คนอย่างนั้น
ใช่ป่ะ
เสียงเสียงเขาแลดูเลิกลัก
โอ้ย
<laughs> ในแววตามีพิรุธในแววตามีพิรุธ
ไอ้ข้ากันนี่
ไม่มีที่หนี
เจ็บหนักด้วยเจ็บหนักทั้งสองตัวเลย ครับยา
โอ้โหระดับตรงนี้ พี่จ๋าหมดแล้วเย็ดเคนั่งบัลลังก์ว่ะของจริงจังวะพี่เต้
บ้าแล้วอะ
ได้พวกเล่นท่านี่ชอบนักเลย ชอบนักแหละ
ได้เพื่อน
ต่อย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 
หนึ่งคิวตายสอง โอเค
โอ้ยตังค์เหลือร้อยหนึ่ง
เหลือตั้งร้อยหนึ่งเลย
ซื้อเห็ดแล้วอะ
เหลือเยอะนั่นน่ะเหลือตั้งร้อยหนึ่งเนี่ย ยังไม่เหลือสักบาทเลย
ของมันแพงมันปรับมันปรับอีกแล้วปรับทุกแพทเลยอะ
ปกติ อยู่ไหนกันนะ
เล่นกับยังโอมเหรอน็อกหนึ่งพี่ น็อกสองพี่
โอ้
ขอเข้าหลังนะขอเข้าหลังนะ
เล่นกัน เล่นกับยังโอมเหรอเล่นกับยังโอมเหรอ จักยังโอมป่ะ ไอตัวหน้าผมเข้าหัวไป โอ้เจ็บ
น็อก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 อีกหนึ่งหลังไอ้บอลน็อกอีกหนึ่ง
พี่เต้อีกตัวหนึ่งวิ่งไปเสื้อน้ำเงิน พี่จ๋าระวังครับหลังพี่จ๋าเสื้อแดง
น็อกสองน็อก เจ็บเจ็บเจ็บจ้าเจ็บเจ็บเจ็บ
ตัวสุดท้ายครับเอาเลย
จ้าเตรียมยิงนะจ้า เดี๋ยวเรายิงเปิดไอ้บอลให้
ขอบคุณครับ เข้าไปเลยดีนี่ก็ยังอม
โอ้ลาดลาดลาด
เป็นไร เราไม่วอรี่อยู่แล้วจ้า
ไปอยู่กับออส ไปอยู่กับออส
นั่นแหละ ทางนี้ดีกว่า
เจ็บหนึ่งพี่
นี่นี่ดีกว่า
โอ้ มันวิ่งโตจะวิ่งมาทางเนี้ยเมื่อกี้โดนยิงเฉย
เอ๊มาจริงด้วยหลักลงรถ
ออกไป ออกไปสองครับไปสองไปสองไปสอง
ไม่รู้หรอกว่าพี่แอบยิงมันอยู่ตรงนี้ มันจะไม่กล้ามา เพราะว่า มันไม่เห็นพี่เดี๋ยวมันก็วิ่งออกมากระตุยกระตุยออกมา
ขวาสองนะพี่ ซ้ายไม่เห็น
อยู่หน้าพี่ลงรถ
เฮ้ย โอ้ยเข้าหัว
First blood.
เฮ้ย ยิงมันยิงหัว
ท้องไปหนึ่ง
เนี่ยยิงหัว
เฮ้ย
หัวสองตัวเลยเหรอ
อุ้ยเจ็บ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 
พี่เต้ห้ามน็อกนะ
เจ็บ อยู่หน้าพี่เลย
เยอะจัดจัดไม่อยู่แล้วทางนี้ไปทางนู้นดีกว่า ทำไป
โอ้นั่งบัลลังก์โชว์ด้วย
อยู่ไหนพี่
ได้ได้ได้ หน้าพี่เลย
เอา เนี่ยไอตัวเอแปดตัวเนี้ย
ใช่ตัวนั้นน่ะเล่นแปลกๆนะน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าจออย่าหมุนหน้าจออย่าหมุนหน้าจอหมุน
มันมีไอตัวเอ
<laughs>
ไอตัวผู้หญิงตัวหนึ่งอ่ะเล่นแปลกๆอ่ะ
มันเล่นยิงหัวหมดเลยนะเมื่อกี้ก็ยิงหัวสองคนแล้ว สองคนติดๆเลยอะ
ไม่เมื่อกี้นี่ไม่หน้าจอหมุนไม่ จะชนะอยู่แล้ว
โอ้โหทำยังองเสียใช่ไหม จะไร <coughs> ได้เพื่อนเปิดโปรสู้ดีไหมไม่ได้
เปิดโปรแล้วนะเนี่ย
เนี่ยเปิดโปรก่อนนะ ออกขวาหนึ่งนะครับออกขวาหนึ่ง
น่าจะออกมาฝั่งพี่
เริ่มจากโปรหมอก่อนเลย
น่าจะขึ้นบ้านเดียว ไม่ขึ้นว่ะ มาว่ะ
หน้าพี่เท น็อกพี่เท เปิดโปรเลย
ยิงใครแม่สาวน้อย
โอ้ยมันมีมันมี
First blood.
ใจเย็นนะใจเย็นนะขอความยาก
ตายซะตายซะ
บ้านแอลโดดลงมาแล้วนะครับพี่ระวังนะ หน้าผมตัวหนึ่งครับ อ่า หลังไอ้วอลเพื่อน บ้านไม้ที่เพื่อนอยู่เมื่อกี้
น็อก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 หลังบ้านไม้น็อก
จะน็อกแล้วอ่ะตัวนี้จะน็อกแล้วเนี่ย
เลยกระจ๋าเลยกระจ๋า
อยู่ในบ้านครับอยู่ในบ้านอยู่ใน
ตัวเดียว
ใช่
บ้าน สวยครับ
เว้ย
โอ้เข้าหัวเฉย
เต้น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  เขาชอบเต้นใส่เราเราก็เต้นใส่เขาแล้ว
อ่ะ มันไม่เห็นแล้วภาพมันตัดไปแล้ว โอ้สองพันอยู่นะสี่คิว ไม่
สองพันสี่ได้สามคิว
เพื่อนสาม สามคิว เอาอีกแล้ว
โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปนี้นะผมสนุกกันหรือเปล่านะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง KAKALOT ด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บายจ้า